สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมเราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมเราจะมาเคลียร์ scroll ที่เราเหลือจากการเปิดใน stream ช่วงนี้เปิดใน stream ก็คือแบบ โอ้โห ยับอะทุกคน ว่าจะไปสั่งสอนเกม แต่แม่งโดนเกมสั่งสอนกลับ ตอนนี้เรามี scroll Transcendent อยู่ประมาณ 4 ใบนะฮะ ตอนแรกมี 7 แต่ว่าหัวร้อนเปิดใน stream ไป 3 ตอนนี้เหลือ 4 นะฮะ แต่ว่าทุกคนเราจะมาซื้อเพิ่มด้วย ที่เราจะมาซื้อเพิ่มเนี่ยก็คือเจ้าแพ็คอันนี้เลยครับผมทุกคน อภินิหารตำนาน Summoner เย้แค่ชื่อแพ็คก็เรียกได้ว่าเป็น The Legend แล้วนะฮะสำหรับเจ้าแพ็คนี้เนี่ย 16,800 เพชรนั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย มันคือแพ็คหัวร้อนทุกคนคือแพ็คหัวเดือดสำหรับคนขาดสติเท่านั้น ซึ่งเหมาะกับเราในตอนนี้มากๆนั่นเองนะฮะ <laughs> วันนี้เราก็เลยจะมาสั่งสอนเกมด้วย 16,800 เพชรนะครับผมวัดกันไปว่ามันจะคุ้มไม่คุ้ม แต่ตรงๆนะทุกคน ถ้าวัดความคุ้มไม่คุ้มนะ เอาเพชรไปรีลงดันคุ้มกว่า เนี่ยเอาเพชรไปรีลงไคลอสเอาเพชรไปรีลงดันเติบโต ส่งกองกำลังมา up skill คุ้มกว่าฮะ แต่สุดท้ายแล้วนะทุกคนจะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันอยู่ที่ดวงของเรา มันอยู่ที่มอนที่เราเปิดได้ แต่โอกาสขาดทุนเนี่ยมันโคตรเยอะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน ผมเชื่อว่าอัดคลิปเนี่ยจะดวงดีกว่า stream มาเดี๋ยวผมจะสั่งสอนมาเลยแล้วกันนะฮะทุกคนอัดคลิปแล้วนะมา 16,800 เพชรนะฮะทุกคนจัดไปเรียบร้อย สินค้าส่งมาแล้วนะครับ มี scroll Transcendent 2ใบ scroll Legend 16 แล้วก็เงินอีก 2 ล้านนะฮะอุ้ยขนลุกทุกคนรู้ไหมว่าแสงมืดตัวแรกของผมอะที่เปิดได้กับในเกมนี้ก็เปิดจากไอแพ็คนี้นะทุกคนเรียกได้ว่าหัวเดือดเปิดอัดจนน้องดวงมืดมันออกมานะฮะเรียกได้ว่าเป็นปมยันทุกวันนี้ <laughs> โอเค มาไม่รอช้าอ้อแล้วก็ตอนนี้ครับผมประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะตอนนี้ร้านเกม Powerpay เป็นร้านเติมเงินราคาถูกนะฮะสามารถเติมเงินให้เราได้ถูกกว่าเราเติมเองภายในเกม จากแพ็คราคาประมาณ 3,700 บาทอะไรเงี้ยจะเหลือประมาณ 2,000 ไปปลายประมาณนี้นะฮะถ้าใครคิดจะเติมเงินคิดถึง Powerpay แล้วกันนะฮะแล้วก็ตอนที่เติมเงินเนี่ยอย่าลืมเลือกสตรีมเมอร์คนที่ตัวเองชอบด้วย ถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็ฝาก OhBIGz ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับโอเคเราลาประมาณนี้แล้วกันนะฮะมาเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยแล้วกัน scroll ส้มไปก่อนเลย ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บโอเคหมีโมฮอคทุกคนหมีโมฮอคมักจะมาพร้อมกับสิ่งดีๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไอตอนที่ผมได้ Oracle มืดอะไอหมีโมฮอคเนี่ยก็ออกมาก่อนที่ Oracle มืดจะออกมาเรียกได้ว่าเป็นตุเป็นตะนะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเราเปิด scroll Legend กันก่อน 16 ใบป่ะลุย เวลาเราเปิด Legend นะมีโอกาสได้ 5 ดาวนี่คือ 10% นะทุกคนแสงมืดไปแสงมืดไปแสงมืดไป อุ้ยอาร์คครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอตัวนี้สามารถอุ้ยกำลังจะบอกว่าเอาไป up skill ได้ไอตัวนี้ตัวใหม่นะฮะเป็นอาร์คลมถือว่าได้อยู่ครับผมถ้าได้ตัวละครที่เป็นสปีชีส์เดียวกับตัวที่เราเล่นอยู่แล้วเนี่ยซึ่งก็คืออาร์คน้ำเนี่ยยังไงก็เกิดประโยชน์ไปลุยต่อครับผมอู้ทุกคน 10% รัวๆผมถึงบอกไงว่าอัดคลิปอะของได้ดีกว่า ทุกครั้งที่ได้5ดาวเราจะเติบโตขึ้นไม่มากก็น้อยแต่สำหรับตัวนี้อาจจะน้อยหน่อย <laughs> ไปต่อทุกคน เริ่มออกยาก แล้วรอบนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมไปเติมกับ Powerpay ด้วยนะทุกคนเรียกได้ว่าเปิดสกราชนะฮะเติมกับ Powerpay ครั้งแรกจัด5ดาวไปหน่อยดิสั่งสอนเกมมันไปหน่อยดิให้มันรู้ว่าแสงฟ้าผ่า5ดาวแสงมืดมันเป็นยังไงนะฮะไม่จริงๆแสงมันก็เหมือน5ดาวปกตินั่นแหละ <laughs> อืบหน่อยเร็วโอเคสวยงามทุกคน โอ้ยแม่งเอ้ยไอ้ เต้ยไฟไม่เป็นไรทุกคนทุก5ดาวคือการเติบโตของ ID ส่วนไอตัวนี้ก็อาจจะเติบโตแบบน้อยๆหน่อย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเหลือ7 7ใบเลข7เป็นเลขที่ดีฮะคริสเตียโนโรนัลโดเดวิดแบ็คแฮมใส่เบอร์นี้พูดทำไมไม่ได้เกี่ยวกับเกมเลย <laughs> ไอเบสซิ่งผมมันใช้ไปหมดแล้วดิแต่ไม่เป็นไรเบสซิ่งผมก็ไม่ได้อยากได้ทุกคนเอาตรงๆป่ะผมอยากได้5ดาวแสงมืดตัวใหม่เบสซิ่งเราไม่สนนะเราสนตัวใหม่ๆมาอาร์คแสงแวนมืดซะหน่อยไหม เอาชนะเจ้าได้อู้อาร์คน้ำทุกคน5ดาวมารัวอยู่นะทุกคนถือว่าดวงดีมากในโซน scroll Legend นี่เราได้5ดาวไป4ตัวจาก16ใบอ่ะว้าว ไอตัวนี้พิษน้ำเอาไปไต่กาลากอสได้แต่คืออัพจนเต็มแล้วไง <laughs> โอเคโซนต่อไปจะเป็นโซนไฮไลท์ของเรานะครับจะเป็น scroll Transcendent scroll การันตี5ดาวแท้7ใบทุกๆใบเนี่ยจะมีโอกาสได้5ดาวแสงมืดประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอาจริงๆนะจุดประสงค์เป้าหมายของผมมากที่สุดเนี่ยก็คือ5ดาวแสงมืดแต่ว่าถ้าได้ตัว5ดาวที่มันใช้งานได้เนี่ยก็พอใจแล้วนกแก้วน้ำอาร์คน้ำคิเมล่าน้ำล่มน้ำหรือว่าแสงมืด5ดาวอะไรก็ได้ไปครับ โอ้โหทุกครั้งที่ได้5ดาวเราจะเติบโตขึ้นไม่มากก็น้อยแต่สำหรับตัวนี้อาจจะน้อยหน่อยอีกแล้วว่า อะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย <laughs> ทุกคนอันนี้คือตัวสัมภเวสี patch ล่าสุดตัวใหม่ล่าสุดเมื่อได้ก่อนตอนคลิปแรกๆอ่ะมันจะเป็นเงือกมันจะเป็นแก๊งผัวใช่ไหมเนี่ยอีเนี่ยน่ะใน stream ก็มาอัดคลิปรอบก่อนก็มารอบนี้2ตัวแล้วนะมึง2ตัวแล้วนะออกมากินโควต้าแสงม่วงกู2ตัวแล้วนะข้าจะฝากรอยแผลเป็นเอาไว้ไม่น่าฝากใส่สตูทรงเนี้ยน่าจะฝากใส่ผมเองนี่แหละ <laughs> โอ้โหไม่เงยพอแล้วนะน้องเคียว <laughs> มาหาข้าสิโอ้โหแวม ไอตัวนี้แวมลมผมเต็มแล้วเอาไปอัพแวมไฟเหรอก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ยังได้สุดกว่านี้ยังได้สุดกว่านี้อีกเยอะฮะอีก5ใบทุกคนขอเติบโตหน่อยได้ไหม5ใบคีเมล่าน้ำอ่ะเนี่ยเติมมันจนเพชรแบบนี้ถ้าผมไม่ใช้เพชรฟุ่มเฟือยเนี่ยคือมีแบบ 200,000 เพชรแล้วนะเติมมาขนาดเนี้ยกูยังไม่มีคีเมล่าน้ำเลยแล้วก็ไม่ได้อยากใช้จิ๊กซอว์แรกด้วยเกมนี้มันมีปรับ meta ตลอดเวลานะฮะเก็บจิ๊กซอว์ไว้เก็บชิ้นส่วนเอาไว้บางตัวแม่งปรับจากมอนสว่ากลายเป็นมอนเก่งก็มีถมไป เสียงหล่อ โอ้ยอีฟิต ตอนแรกพยายามคิดในแง่แบบเวอร์ๆว่าอาจจะเป็นอีฟิตแสงนะแหมเขียวอีมาเลย <laughs> ทำลายสิ้นซาก หุยโอ้คิเมล่าไฟตัวแรกปะเนี่ยไม่ผมเคยมีมันมาแล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยๆได้จิ๊กซอว์นะปรบมือตัวนี้ได้ใช้นะ เราจะได้แคทเดวิมอนออกมาจากคิเมล่าแสงเราได้ เหลืออีก3ใบทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 5:59 นาทีเดี๋ยวเรารอเที่ยงคืนปุ๊บแล้วกดไหมกดตอนเซิร์ฟมัน lag ๆนี่แหละเนี่ยเที่ยงคืนแล้วทุกคนเที่ยงคืนเป๊ะ 0.00 เพ่งฮาคิ ล้วนถูกแช่แข็ง โอ้โห ไม่เป็นไรถ้าคิดในแง่ดีก็เก็บไว้อัพอีฟิตไฟนะอีฟิตไฟก็ในอนาคตน่าจะได้ใช้แหละแต่ถ้ามาเป็นอีฟิตไฟเลยได้ก็จะดีนะ <laughs> โอเคเหลือ2ใบทุกคนตอนนี้ใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะทุกคนฝากกดถูกใจแล้วก็ฝาก Subscribe OhBIGz เป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์ตัวน้อยๆคนนี้หน่อยละกันนะครับแล้วก็ใครที่อุดหนุน Powerpay นะฮะอย่าลืมเลือกชื่อสตรีมเมอร์ที่ตนเองชอบด้วยมา2ตัวสุดท้ายแล้วขอเติบโตหน่อยจริงๆอ่ะวันนี้ถือว่าผลงานเราไม่ได้แย่แล้วนะทุกคนเพราะว่าเราได้อาร์คไป2ตัวเราได้อีฟิตตัวใช้งานเราได้แบบ5ดาวเยอะๆจากโซน scroll legend เนี่ยถือว่าทำมาดีแล้วแต่มันได้ดีกว่านี้อีกอ่ะมันได้สุดกว่านี้เพื่อนไป แทงทะลุโล่ อู้เวียโนนิมัส ยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ไอตัวนี้เก่งนะฮะแต่มันไม่ได้เก่งธาตุไฟไงมันเก่งธาตุลมเก่งธาตุน้ำนะโกงธาตุแสงธาตุไฟนี้เรียกได้ว่าอร่อยอุไม <laughs> มาใบสุดท้ายทุกคน3 2 1ไป แค่มีมืดกับปืนแค่มีมืดกับปืนมืดกับปืนอะไรล่ะ <laughs> โอ้มีดกับปืนแต่ไม่เป็นไรไอตัวนี้เราสามารถเอาไป up skill ให้กับสลัดน้ำได้ก็ถือว่าได้ใช้อยู่นะทุกคน ตบมือ ก็ราวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับการสั่งสอนในคลิปนี้นะฮะถามว่ารอบนี้ถือว่าโอเคไหมผมถือว่าโอเคนะถือว่าดวงค่อนไปดีถึงจะไม่ได้ดีสุดชนิดที่ว่าแบบได้แสงมืด5ดาวเนี่ยแต่ว่า5ดาวแต่ละตัวที่เราได้มาคือตัวใช้งานทั้งนั้นเลยแล้วก็สำหรับการ stream เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมา stream บ่อยๆแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็พยายามหาเวลาอยู่นะช่วงนี้เล่นหลายเกมยังไงก็ฝากร้าน Powerpay ไว้ด้วยแล้วกันอย่าลืมเติมเงินเติมถูกคิดถึง Powerpay แล้วก็อย่าลืมเลือกสตรีมเมอร์ที่ชอบด้วยถ้าคิดไม่ออกก็ OhBIGz แล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนถ้าชอบฝากกดถูกใจแล้วก็ฝากกด subscribe channel OhBIGz ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครจะสุ่มต่อหรือว่าจะอะไรก็ขอให้โชคดีแล้วกันเด้อผมเป็นกำลังใจให้ไปแล้วทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย peace